สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนิง ปณิตาเผยสภาพจิตใจล่าสุดดีเจมะตูมหลังหันหน้าพึ่งธรรมะห่างหายจากโลกโซเชียลไปนานพอสมควรสำหรับดีเจมะตูมเตชินซึ่งหลังจากเจ้าตัวเข้ารับการรักษาหายจากอาการโควิดก็เข้าไปรับโทษจากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดทำให้มีผู้ติดเชื้อในงานดังกล่าวหลายคนโดยดีเจหนุ่มได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดคือวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาด้วยการออกมาเผยเหตุผลที่ล็อก ไอ จี และขึ้นภาพจอสีดำและเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนักแสดงและพิธีกรสาวหนิง ปณิตาได้โพสต์รูปลงใน อินสตาแกรม เป็นภาพขณะเข้าพบแม่ชีสันสนีเสถียรสุดพร้อมกับดีเจมะตูมที่อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ดีเจมะตูมออกมาปรากฏตัวให้เห็นโดยพี่หนิงเขียนแคปชั่นไว้ว่าการปฏิบัติธรรมจะทำให้เราเห็นทุกข์และเปลี่ยนเหตุที่ใดมีธรรมที่นั่นปลอดภัยเสียใจเมื่อทำผิดบ่งบอกว่าภายในจิตยังมีสำนึกแต่จะให้ดีจงฝึกให้มีสติก่อนลงมือทำจะได้ไม่ทำผิดซ้ำซากทำให้ดีในวันที่ยังมีโอกาสอย่ารอให้วันที่หมดโอกาสมาถึงแม่ชีสันสนีเสถียรสุดเลยได้ไปคุยกับพี่หนิงถึงเรื่องดีเจมะตูมเจ้าตัวเผยว่าตนได้เจอกันก็จริงแต่ไม่ได้ถามถึงสภาพจิตใจหรือเรื่องราวอะไรในชีวิตของเขาเลยเพราะเขาไม่เอ่ยปากพูดก่อนตนก็ไม่กล้าจะไปถามจี้เขาเช่นเดียวกับเรื่องงานในวงการบันเทิงตนก็ไม่รู้ว่าเขาอยาก comeback หรือยังส่วนที่มาที่ไปที่ได้จูงมือกันเข้าสถานปฏิบัติธรรมหนิงเผยว่าตนคิดเอาเองว่าช่วงที่เขาขึ้นจอดำสภาพจิตใจเขาคงไม่โอเคก็เลยชวนเขาไปเป็นดีเจจิตอาสาร่วมกับแม่ชีสันสนีที่เสถียรธรรมสถานโดยบอกเขาว่าช่วงนี้ตกงานอยู่ว่างๆก็มาทำงานด้วยกันจะได้มีกิจกรรมอะไรทำหลังจากชักชวนเขาเขาก็ตบปากรับคำเลยว่าจะไปพร้อมเอ่ยปากขึ้นมาเองเลยว่าอยากลองไปปฏิบัติธรรมดูซึ่งตนได้ยินแล้วก็ดีใจเพราะชวนมาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวอยู่จนมาครั้งนี้เขาก็บอกเองเลยว่าอยากมาซึ่งตนก็ช่วยเขาแค่ติดต่อสถานที่ที่ว่าจะมาวันไหนที่เหลือเขาจัดการเองทั้งหมดเตรียมของทุกอย่างเองโดยไม่ได้ถามตนสักคำเดียวส่วนเขาปฏิบัติธรรมไปกี่วันตนก็ไม่ได้ถามแต่อย่างน้อยก็สามวันเพราะเขาไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วตนไปเจอเขาอีกทีก็คือวันอาทิตย์ซึ่งคาดว่าตอนนี้น่าจะออกมาแล้วเพราะเขาไลน์มาในกลุ่มว่าเขาไปปฏิบัติธรรมมาขอบคุณทุกคนและตนมากๆและในขณะที่เราใกล้ชิดกับดีเจมะตูมมากแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยๆสีหน้าแววตาที่เจอวันศุกร์ช่วงที่เริ่มปฏิบัติธรรมกับวันอาทิตย์ที่ปฏิบัติธรรมไปแล้วสามวันต่างกันไหมนิ้งก็เผยว่าจากที่ตนประเมินเขาน่าจะสภาพจิตใจดีขึ้นเพราะไปอยู่ตรงนั้นพลังงานดีๆมันเยอะอยู่แล้วยังไงก็สบายใจขึ้นแน่นอนอย่างตนไม่สบายใจก็เข้าวัดตนเลยแนะนำดีเจมะตูมเพราะตนทำแล้วทุกอย่างก็เบาลงขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ